โอคุริอินุ ผีสุนัขย่องตาม โอคุริอินุเป็นภูตผีที่จะออกหากินในเวลากลางคืน ซึ่งมันจะมีลักษณะที่ดูราวกับสุนัขป่าหรือไม่ก็หมาบ้านๆธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ถ้าว่ามันจะมีความดุร้ายและเป็นอันตรายโคตรๆต่อมนุษย์มนาทั้งหลายแหล่เป็นอย่างมากเลย แต่ถ้ารู้วิธีการรับมืออย่างเหมาะสมแล้วเนี่ย พวกมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์ให้อย่างมากมายในการเดินทางได้เช่นกันนะพี่น้อง โอคุริอินุมักจะมาปรากฏตัวบนถนนในป่าหรือว่าบนภูเขา รวมไปถึงสถานที่อันรกร้างที่ห่างไกลความเจริญต่างๆ และเมื่อมันได้พบเข้ากับนักเดินทางที่มาเพียงคนเดียวเดียวๆ เดินตักต้อยตักต้อยอยู่บนถนนในตอนกลางคืนเนี่ยนะ มันก็จะทำการแอบย่อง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 ตามเหยื่อของมันไป โดยจะรักษาระยะห่างเอาไว้ แบบว่าจะไม่ผลีผลามเข้าทำการจู่โจมในทันทีทันใดหรอก แต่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  แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไรก็ตามที่เหยื่อของมันนะได้เดินทะเล่อทะล่าไปสะดุดยอดหญ้าหกล้มหัวขมำกลิ้งหลุนๆเป็นลูกขนุนคลุกฝุ่นเมื่อไรก็เมื่อนั้นแหละ ที่มันก็จะรีบพุ่งทะยานเข้าโจมตีเหยื่อในทันทีด้วยความเร็วเหนือแสง และทำการฉีกร่างของเหยื่อกระทั่งกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จนวิญญาณต้องหลุดลอยละล่องไปเฝ้าท่านเทพเจ้าบนสวงสวรรค์กันเลยล่ะเพื่อนๆ แต่ถึงแม้ว่าโอคุริอินุมันจะมีความดุร้ายมหาโหดโคตรสลักขนาดนั้นก็ตาม แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าในตอนที่มันกำลังติดตามเหยื่อต่อยแต่ต่อยอยู่นั่นนะ คนที่ตกเป็นเป้าหมายของมันก็จะอยู่รอดปลอดภัยจากสัตว์ป่าหรือว่าภูตผีตนอื่นๆล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ และถ้าหากไม่เซ่อซ่าเอาหน้าไปมุดดินเสร็จแล้วแล้วก็ โอคุริอินุมันก็จะไม่เข้ามาทำร้ายเอาอย่างเด็ดขาด ดังนั้นการพยายามเดินทางอย่างปลอดภัยที่ต้องคอยระวังทุกฝีก้าวนั้น จึงเป็นวิธีการเอาตัวรอดจากโอคุริอินุที่ดีที่สุด ที่ถึงแม้ว่าบนถนนหนทางในสมัยก่อนเนี่ย เส้นทางมันจะไม่ค่อยราบเรียบเหมือนกับถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ และก็เต็มไปด้วยก้อนหินตะปุ่มตะป่ำและรากมงรากไม้อะไรต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายไปหมด หนำซ้ำแสงสว่างจากโคมไฟที่มันก็ได้ส่องออกมาแบบว่าวับแวบแวมแวมมานะ จะทำให้การระวังไม่ให้มีสิทธิ์ เดินสะดุดนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากเย็นเป็นอย่างมากก็ตามทีเหอะ นอกจากการที่จะต้องคอยระวังเรื่องหกล้มแล้ว เขาก็ว่ากันว่า โอคุริอินุนั้นยังมักจะออกหากินรวมกับภูตผีอีกตนหนึ่งซึ่งก็มีชื่อว่า โยซุซุเมะที่มีลักษณะเป็นนก เมื่อกำลังเดินทางในตอนกลางคืนแล้วถูกลอบติดตามโดยโอคุริอินุอยู่ ในบางครั้งท่านอาจจะได้ยินเสียงร้องว่าใคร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  เกลียดเสียงตัวเองจังเลย ซึ่งเป็นเสียงของโยซูซุเมะ ซึ่งนั่นมันก็จะเป็นสัญญาณเตือนภัยชั้นดีเลย ที่ให้ได้เพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น ถ้าหากว่าท่านท่านเนี่ยยังไม่อยากที่จะตกเป็น main course ในมื้อดินเนอร์ของโอคุริอินุไปอะนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเคราะห์หามยามร้ายมีอาจจะต้องสะดุดหกล้มไปจริงๆแล้วแล้วก็ มันก็ยังมีวิธีมีเคล็ดที่ไม่ลับที่พอจะช่วยให้รอดชีวิตได้ ก็โดยการทำให้เหมือนกับว่าการล้มลงไปที่พื้นนั่นน่ะ มันเป็นการจงใจล้มเหมือนเหมือนกับการนั่งลงพักผ่อนแข้งขาสักครู่อะไรเงี้ยนะ พร้อมๆกับพูดออกมาประมาณว่า เฮ้ยเหนื่อยจริงเว้ยนั่งพักสักแป๊บดีกว่า จากนั้นก็ให้รีบเปลี่ยนท่าลุกขึ้นนั่งพร้อมกับทำเป็นเนียนถอนหายใจหักเฮือกใหญ่ๆเอาให้มันดังๆเลยนะ แล้วก็นั่งนิ่งๆอยู่อย่างนั้นแหละสักสองสามนาที ก่อนที่จะออกเดินทางต่อไป เมื่อโอคุริอิโนะมันได้เห็นพฤติกรรมเช่นนั้น มันก็จะเข้าใจไปว่าเราน่ะเพียงแค่นั่งพักเท่านั้น ไม่ได้หกล้มตามที่มันปรารถนา และมันก็จะไม่เข้ามาจู่โจมทำร้ายเรานั่นเองแหละครับ นายท่าน